สวัสดีด้วยนะครับ อยู่กับผมในรายการ TueyzaGamer ทีวี Thainaja วันนี้ผมจะมาสอนลง map ในเกม Minecraft นะครับ แรกให้เราพิมพ์ไปที่ run โอ้ย พิมพ์เหี้ยจังผิดอะ run ครับเปอร์เซ็นต์ appdata เปอร์เซ็นต์ dot minecraft ครับมันก็จะมีคำว่า save ครับ คุณก็ map มาคุณจะหน้าตานี้ครับ ไม่เป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับลากไอ้เหี้ยเนี่ย เข้าไปเลย อ่าพอลากเสร็จแล้วปุ๊บกาบาดออกไปแล้วครับ เข้าเกมเลย แล้วผมมี mod ยังไงมาเลยช้า อืมเมื่อย ก็จะลองรีวิวดูนะครับ นี่ครับกดเล่นครับพอคอมปุ๊บเอากดเล่นโลกที่เรื่องครับ ผมก็แหลกครับ คอมมันชอบแหลกอะแบบถ้าเป็นตอนอื่นไม่แหลกครับตอนนี้มันเงียบ เนี่ยครับถ้าได้ปุ๊บมันก็จะนี่ครับเป็นไงครับแบบเรือโจรสลัดอะไรเงี้ยครับก็ขอจบคลิปนะครับ สวัสดีครับ